เอาขึ้นเทิงเราจะไปสวด เขาเลยว่าเอาไว้ล่าง
โอ้
เราก็เลยเอาไว้ล่าง
อืม
3 คืนผมเลยว่ามันคือบ่มา
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับผมสวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมนะครับเนาะ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพอสวัยพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ FC ผมตามแนวทางโค้งสุดท้าย ของคุณยายน้อย พระธุดงค์กระซิบบอกครับ FC ครับผมก่อนเพิ่นสิออกธุดงค์เพิ่นกระซิบบอกเอาไว้นะครับเนาะ ฝากไว้ว่าให้ตามแนวทางตัวนี้เด้อว่าซั่นครับ FC ครับผมก่อนที่เข้าไปชมคลิปของพระธุดงค์ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC ครับมักกะจัดขัดกะพาน ขั้นมาขั้นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาเนาะครับเนาะตามแนวทาง คุณยายน้อยเพิ่นสีเราไปฟังนะครับเด้อเพราะว่าคุณยายน้อยนี่ครับผม
อิ่วไฟ โอ
โอ้้
เอา
เนี่ยมาเจอคุณแม่กำลังอิ่วฝ่ายอยู่ครับ
อ่า อิ่วไฟว่าที่แม่ เป็นจังซี่ติ
นั่นคือละ
โอ
นี่แหละคืออิ่ว้ฝ่ายเนาะแม่เนาะ
ครับ
เอาเก็บหมากฝ่ายมา
นี่
ก็มาอิ่ว
โอ้
เอาในมันออก
บ่เคยเห็นจักเทื่อแม่แม่
เพิ่นก็เลยว่าอิ่วฝ่าย
โอ้
ฟังนี่ละโอ้ยนี่นะปลูกไว้นี่ละ
โอ้แม่ก็ปลูกเอามาย่ำก็มา
ปลูกไว้
โอ้นี่บ่เครื่อง อิ่ว
เออ นี่ละ
<laughs> โอ้ยลูกหลานบ่เคยเห็นจักเทื่อแม่เอ้ย
กระปูกระปูของละ
เออ
ลูกหลานมันเกิดใหม่ไงรุ่นเนาะ โอ้
แต่ก่อนสมัยนั้นนี่แม่ก็อิ่วไฟจังซี่ล่ะ มาเนี่ยก็ยังไม่เห็น
แล้วคนก็คือไง
เออ
อ่า
มาอยู่คือคือมือนี่เนาะ
เออ
ที่
คือมือมันไม่จะของเจ็บ
เออ
<laughs> มีแต่ซื้อเอาบ่แม่
เออของเราบ่มี
บ่ได้ บ่ได้ทำเอาเตี้ย
เออ
โอ้แม่ก็เฮ็ดแข็งแรงอยู่ตัวดีเนาะ
โอ้ยเฮ็ดตัวตัวเลย
อืม
อืม
กำหกขายตัวว่าขายขายเหรอ้
โอ
ตำหูขาย
อืม
อ่า
กำมือกำผากำผ้าไปกันแล้ว
โอ้อันนั้นเม็ดมันบ่แม่น่ะ
เออ
โอ้มันสิไหลออกมาสั่น
อืมอืม
โอ้เฮาก็ปั้นเอาติ แม่บอกว่าแม่หมอนบ่แม่
แม่อนุญาตเด้อแม่เด้อขอโทษ
เข่ง เข่งให้มันเป็นเข่ง
ครับ
อืม
เข่งให้มันเป็นเข่งอะเขาก็ ไปตำไปหยังเราสั่งละ
อืม เมื่อมีแต่ใส่ของเก๊ก
พวกมึงไม่ก็ของเจ๊ก
โอ้ พี่น้อง
พวกคุ้มให้เกินกับไปเมื่อแก้ว
เออ
คือจากโลกเข้าไปแล้ว
เออ
โอ
ไป้เมื่อโมพวก
บ่ได้สืบทอดใช่ไหม
ไปหมดน่ะ
เพิ่นบ่อยู่นำพ่อแล้วเพิ่นขี้คร้านอยู่เนาะแม่เนาะ
เขาไปเมื่อไปเมื่อกลับห้องละ
โอ
คนเฮ็ดคน้ตาย
เอาว่าแต่ใดแม่คือจะว่ามันสิบ่มาว่าสั่นพี่น้อง
เออ
แสดงว่ามีขี้เด็ดตัวนี้
โอ
แม่น้บ่แม่
เรียกว่าได้แล้วเนี่ย
คือจังวังหันเนี่ยโอ้ยบ่พากันมาแม่ได้
อืม
หา1 1หาโตเดียวเพิ่นว่าเสียดายหลาย
เออย่านบ่มาอยู่ว่าติแม่
ว่ามันคือบ่มาไปอัน
เป็นจังได
หาอันจะฟิกหรือเปล่า
อืมยังครับแม่
บ่ไปจ้ะ
เออก็สิมาหาแม่ก่อนล่ะ
มันเป็นจังไดแม่
ก็บ่มีหยังหลายแล้ว
ฮะ
เพิ่นมาย้ำบ่แม่
แล้วก็ เพิ่นมาบอกว่า
ฮะ
คือสูง
40ตัวเดียวเลย
ผู้ใดมาย้ำ
เสื้อบ้างบ่
ผู้ใดมาย้ำเนี่ย
โอ้เพิ่นบอกล่างเลยบ่แม่
โอ้ พระธุดงค์นี่ ผู้บานี่ติแม่
คือสูงตัวเดียว
โอ้ย้ำฟันธงเม็ด
ไม่ทำงาน
โอ
เดียว
้
ไม่ทำงาน
เพิ่นออกจากป่ามา หาอยู่แม่นบ่แม่
นี่แหละเขาก็ยุ่งเลยละพวกนี้ละ
เออ
พวกยุ่งเลยละ
ผู้อยู่นี่แหละอาจารย์ผู้เพิ่นอยู่นี่แหละพี่น้องเนาะผู้เป็น
เดี๋ยวนี้เพิ่นฆ่าเสร็จแล้วนี่เพิ่นบ่ได้ไป
เพิ่นค่าสร้าง
ค่าสั่ง
ค่าสร้างค่าซิวรี่พี่น้อง
ก็ว่าคนก็ติด ก็หลายยายเอาวัดแล้วอ่ะก็จะไป สั่งแล้วก็ คนละ
เพิ่นว่าล่างว่าติแม่
คนละ
ล้างพร้อมเลย
คือสูงตัวเดียวอ่ะ
โอ้ เพิ่นมาย้ำอีกเลยแม่นบ่แม่เพิ่นออกมาย้ำอีกแม่นบ่แม่
สามคืนผมเลยของว่า
สามคืนซ้อนเลย โอ้
ออกมาย่ำอยู่3คืนซ้อนเลย
สามคืนสอง
เพิ่นย่านบ่ไปซื้อแล้วเพิ่นเที่ยวมาบอกเท่านั้น
ผมก็บอกว่า
อืม
คือมันไม่ต้องงอะเพราะว่า
อืม แต่ว่าแม่ฝันเห็นบ่บัดนี้
เมื่อก่อนฟังกันก็พูดว่าฟังแล้วความมากกว่าว่าจังไงอ่ะฟัง แล้วร้อย
ฝันทีเดียวแต่พุ่นเลย
ก็ฟังว่า เอียง ว่าได้เข่ามันอ่ะได้เข่าก็คือว่าให้ฟังเอาตัวเนาะ
อ่ะ ในหอบเขา
เออ
หันติบ่แม่
เออ
ได้หอบเขาอันผู้ว่าน
อยู่ต่อมาก็ความว่า แม่มาแม่ผู้คนจากไปงานเพิ่นคุ้มให้แต่งงาน
โอ้
นั่นล่ะ ก็ทำงานเพิ่นคุ้มให้แต่งงาน
อืม
อืม
ไม่เลยว่า มาสิบอก หาซื้อบ่จังได้สำหรับ
โอ
อืม
ว่า
้
อันที่ว่าเพิ่นหาบไก่มันดีไหมครับ
หาใกล้ก็ นักปีก็ 2 อัน 90เนี่ยนะ
โอ
อื้มตัวเดิมอยู่ตัวเก่า
เออ
ตัวเดิม
อยู่
เออก็ตัวเก่าอยู่
อืมอืม
ก็บอกให้ฟังไปแล้วเนาะ
อืม
ครับ
อันนี้ก็ไม่มา
อืม
หากว่านี่ก็มันก็ว่า คือสูงนี่บอกแต่ว่ามันก็บอกคักมันบ่
ครับ
เออแม่นแม่
ครับบ่คัก
เออก็จะบอกกันไปแล้วมันบ่
ครับครับ
วันนี้เพิ่นมาเบามาว่าเนี่ย
อืม
3 คืนแล้ว
อ๋อมาบอกเพิ่นสามขึ้นเลย
3 คืนแล้ว
โอ้ ย่ำอยู่หันละบัดนี้
ทางคือว่าต้องซื้อเนาะเพิ่นว่า
อืม
ก็ว่า เอาไว้ล่างเอาไว้ล่างเขาห้องบอกให้เอาไว้ล่าง
พูดเน้นล่างเลย
ล่างคือเพิ่นไปเมี่ยงศพมันยังตาย
อืม
อ่ะ
แล้วคือเอาขึ้นเครื่องเราจะไปสวด
อืม
เขาก็ว่าเอาไว้ล่าง
โอ้
แล้วก็ เลยเอาไว้ล่าง
อืม
แต่ว่าคำว่าเข้าใจก็ เอาเก็บก็แปลกใช่ก็ได้เป็น3 ตัวระวังเลย
หือ
โอ้
เพิ่นว่า โอ้คันเนี่ย
แต่40ก็ได้หรือว่าเก็บ40ก็ได้แต่ว่าอยาก้เอา3
โอ
ตัว
ขั้นสามตัวขั้นมากอ่ะ
อ่า
เออคำนัก เป็นบางคือ
740 840โอ้
หลักร้อยที่แม่
ไม่ใช่งั้นอ่ะแล้วเลย
อืม
อืม
มาบอกแม่มาว่าแม่
โอ
อืม้
เพิ่นไปงานศพแม่นบ่แม่
เออไปเมียนศพเขา
ไปเมียนศพให้
ไปเมียนศพเขามันไม่นิ่ง
อ่า
แล้วแบบนี้มันตายแล้ว
อ่า
เสียงเขาเลยบอกเขาว่าเอาขึ้นมากลางคืน
อ่าครับผม
เออ เอาขึ้นมากลางคืนเขาว่าบอกต้องเอามาเอาไว้หาเอาไว้ล้างเถอะ
โอ
เขาว่า
้
อันนี้ตามความฝันเนาะ
ครับผม
ครับผม
อืม
โอ้
ลองเบิ่ง
เอาไว้ล่างเอาไว้ล่างบ่ต้องเอาขึ้นทั้งเทิง
เขาก็บ่บักใครๆหรอกเขาก็เขามักตีก็ตีว่าจังซั่นอ่ะมันแม่นิ่งมันเนาะ
ครับผม อืมแม่นน่ะแม่
ครับผม ศพกับศพผู้หญิง
อืม
โอ้
เขาก็ชอบพวกนี้
เอาไว้ล่างเด้อเอาไว้ล่างเด้อว่าติ
ห้องบอกว่าเอาไว้ล้างว่าเอาขึ้นไปแล้วเอาไว้ล้าง
โอ
ว่า
้ เน้น40ตัวเดียว
อืม
แต่ว่าเพิ่นว่าคือศูนย์ตัวเดียวเพิ่นก็เลยว่า บอกให้แม่ฟังว่าใครรู้สิมักสามตัวก็ลองเบิ่งเอาแปดก็เกิด
อ่า
ครับ
มันจะได้สามตัวเนาะแม่แต่ว่ากะ40นี่คือถ้ามันเน้นๆกันหนักลางจักหน่อย
อืม
กันบน
ล้าง
โอ้ โอ้ เนาะ หือ